ต่อไปในเวลา สิบนาฬิกานะครับ สิบนาฬิกาเด็กๆดู สิบนาฬิกา สิบนาฬิกาเนี่ยอ่ะตรงนี้เลขเก้า นี่เลขสิบสอง นี่เลขสิบ สิบเอ็ด เด็กๆดู ในหนึ่งช่องเนี่ยมันคือเก้าสิบองศา ถูกปะในหนึ่งช่องมันเก้าสิบองศาในหนึ่ง หนึ่งช่องตรงเนี้ยมันแบ่งเป็นสามส่วนเพราะฉะนั้นก็ส่วนละสามสิบ เพราะฉะนั้นสิบนาฬิกา สิบนาฬิกาคือนี่ กับนี่ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ทำมุมกันหกสิบองศา โอเคไหมครับหกสิบองศา ต่อไป สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มจากสามสิบนาทีก่อนก็คือตรงนี้ เลขหก สิบสองนาฬิกาปกติสิบสองนาฬิกาคือตรงนี้ใช่ปะ นี่เลขสาม อ่ะพอ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตรงเนี้ยมันต้องเดินทางมาครึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งหนึ่งอ่ะเด็กๆดูตรงนี้เก้าสิบ อันนี้สามสิบ สามสิบตรงนี้ครึ่งหนึ่งก็ สิบห้าครับ ถูกไหม ครึ่งหนึ่งก็สิบห้าเพราะฉะนั้นกี่องศาเนี่ย เก้าสิบบวกสามสิบบวกสามสิบบวกสิบห้า ครับ เท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เขาถามว่าต่างกัน ก็ หนึ่งร้อยห้าองศาถูกปะ เอาหนึ่งร้อยหกสิบห้าตั้งลบด้วยหกสิบก็หนึ่งร้อยห้าองศานะครับ เอ่ออีกรอบหนึ่งนะก็คือปกติเนี่ยตรงเนี้ยมันเก้าสิบแล้วมันแบ่งเป็นสามช่องก็ช่องละสามสิบเพราะฉะนั้นสิบโมงก็สามสิบ สามสิบ หกสิบ แล้วก็เที่ยงครึ่งก็ตรงเนี้ยครึ่งละ เที่ยงครึ่งก็เนี่ยเดินทางมาครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้เก้าสิบนี้สามสิบ สามสิบครึ่งหนึ่งก็สิบห้า นะครับก็ตามเนี้ย โอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่เด็กๆ